สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ6 โมงครับ6 โมงหน่อยๆเนาะ ผมพาพี่น้องมายามเบ็ดเผือกเบ็ดราวคือเก่าครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นกุ้งฝอยเนาะครับ เบ็ดเฮามีทั้งหมด100 ตัวครับ2 เส้นเส้นละประมาณ50เฮาไปลุ้นนำกันเบิ่งเลยครับผมใส่เหยื่อไว้แต่คืนบ่แล้วล่ะครับพี่น้อง นี่ครับเบ็ดเฮาผูกนี่ ผูกริมฝั่งหม่องต้นน้ำนี่กลางออกไปนอกพุ่นครับให้มันโค้งนะครับเนาะเพราะว่าน้ำมันไหล ไปครับลุ้นนำกันเบิ่งสิมี ผลงานให้พี่น้องได้รับชมบ่ครับ โอ้ย ลุ้นกันครับพี่น้อง มีผลงานให้บ่น้อ หมู่บ้านนี่สีคือๆครับเสียบกุ้งน้ำมันขึ้น ถ้าน้ำขึ้นนี่ปลากินเบ็ดโหลด โอ้ย ลุ้นกันยาวๆครับ นี่ให้บ่ เหยื่อกุ้งฝอยครับ เงียบไปเนาะ <laughs>
บ่ เห็นเป็นตัวอยู่
น่าจะเป็นตะโกกหน่อยครับ มาแล้วครับตัวแรกครับตะโกก หลุดพอดี มันๆครับพี่น้อง ไงค้อนกลางกลางมุนบ่ได้ไงค้อนปลดเอาว่าสั่น หลังเวียนหลังเลย มีเติมบ่พี่น้อง เอา อีกตัวครับพี่น้อง ตะโกกตะโกก ตัวมันใหญ่ปานใดครับ ใส่กำลังถอด นี่ครับ แตกสองแตกสอง สองแต้มแล้วครับพี่น้อง ใกล้สุดแล้วครับเส้นนี้ เอาอยู่แล้วครับ โอ้ยตัวนี้เป็น ปลากระแยงครับ <laughs> ว่าอยู่ก็มิดบ่ดึง สามแล้วครับสามแล้วห้องเสร็จนี่ ดึงอีกแล้วครับ ดึงอีกแล้วพี่น้อง เอา ตะโกกอีกแล้วครับสามพี่น้องตะโกก เป็นตัวแต้มที่สี่ครับ ปลาตะโกกสาม เอาดึงต่อครับยังมีดึงต่อพี่น้อง มากินอยู่นอกครับปลา ปลดหยาบแท้ล่ะ ครับ สี่แต้มแล้วครับ มัน แต้มหาครับ แต่รุ่นเดียวกันครับรุ่นประมาณ2 ขีด ขีดกลัวๆครับ กินเลิกไงเดี๋ยวผมขอใส่ครีม เอา หมานๆครับ โอ้ยรุ่น ยามเส้นนี้เบื้องก่อน ปลาสี่หาตัวน้อยๆ น้อยอีหลีนี่จะทำค่า3-4 เส้นนี่ เรียบกุ้งครับ ซ้อนเอานี่ตี เหมือนจินักๆอยู่นี่แหละ มาแล้วพี่น้อง แต่เราตัวใหญ่ตัวมันจังตึงแห้งเติบ เอา หลุดงามอยู่ครับ มันพี่น้อง ยำแรกมาแล้ว เอาถึงนี้แล้วครับ จะรุ่นเดียวกันเบิดประจอก อุ๊บอุ๊บ ใจเย็นใจเย็น เอา เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ว้า
เอาดึงอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้เป็นปลากระแยง ตัวงามเลยพี่น้องใหญ่เลย มีดึงอีกอยู่ครับมีดึงอีกอยู่พี่น้อง ใส่สวยๆพี่น้อง บ้ารุ่นเดียวกันกับของพ่อใหญ่ละ รุ่น5 เซน 6 เซน มิดแล้วละสุดแล้ว สุดแล้วว่ามิดเบิดแหละ แล้วปลาจอกหน่อย บ่ได้ใส่เลยกระตอง
ว่าบ่ได้ใส่เสื้อ เดี๋ยวเผื่อไปหาพ่อลุงก่อน
พี่สวยสิลงไปหาอยู่ประจักษ์
ไปหยัง
อยู่ตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดกันเบ็ด
ไปโลดไปตัดเอา
ยกยกจอกหน่อย
น่าจะได้เงียบเนาะ
เออบ่
ยังแง
ยาวบ่เยาวเลย
นั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะเยอะ
รุ่นนี้ละทั้งนั้น
กี่เส้น
กินเลิกเถอะล่ะ
ตัดบ่
ดี ตัดหัวมันละ เอา สุด ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงานของเฮาครับ หมานอยู่ครับมื้อนี้ปลารวมก็จะประมาณ2 โลครับ ปลามันโตบ่ใหญ่ปานใดเนาะกุ้งฝอยเหยื่อของเฮา เป็นปลาตะโกก1 2 3 4 5 6 7 8ตะโกก8ครับปลากระแยงนี่นะจะประมาณ4โตครับ มีปลาหางแดงตัวหนึ่ง บริทายตอน ใดมันเนาะครับ มันกินอยู่เส้นเพราะมันกินอยู่หลังริมฝั่งพอดีหลังแหลกเลย บอดี้ช็อต เขาเอิ่นหรือว่าจังได ตัวสันๆนี่ครับ อ่ะถือว่าหมานครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำเลยครับ ฝนมาแล้วครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ